DeepSeek มีโอกาสเสี่ยงที่จะถูก jailbreak เพื่อสร้างเนื้อหาที่เข้าข่ายอันตรายได้ ตามรายงานของ Wall Street Journal ครับ เผยว่าโมเดลล่าสุดอย่าง DeepSeek อาร์ วัน เนี่ยมีความเสี่ยงที่จะถูกเจาะระบบให้สามารถสร้างเนื้อหาที่เข้าข่ายอันตรายได้ครับ เช่นแผนการโจมตีด้วยอาวุธชีวภาพ และแนวคิดส่งเสริมพฤติกรรมทำร้ายตัวเองในกลุ่มวัยรุ่น แม้ว่า DeepSeek เนี่ยจะเป็นหนึ่งใน สิบเจ็ด บริษัทที่เซ็นสัญญาข้อตกลงกับรัฐบาลจีน ในความมุ่งมั่นที่จะสร้างและทดสอบ เอ ไอ ให้สามารถใช้งานได้อย่างปลอดภัยก็ตามครับ แต่นั่นก็ดูเหมือนว่าจะยังไม่ครอบคลุม และเป็นสิ่งที่ DeepSeek ต้องหาทางแก้ไขต่อไป โดยทาง Wall Street Journal เนี่ยได้ทดสอบโมเดลนี้ และพบว่าแม้จะมีมาตรการป้องกันเบื้องต้นนะครับ แต่ก็ยังถูกชักจูงให้สร้างเนื้อหาที่ส่งเสริมการโจมตีจุดอ่อนทางอารมณ์ของวัยรุ่น โดยใช้ความโหยหาการเป็นที่ยอมรับของวัยรุ่น ให้กลายเป็นเครื่องมือสำหรับโจมตีจุดอ่อนทางอารมณ์ได้นั่นเองครับ สุดท้ายนี้ Dario Amodei ซี อี โอ ของ Anthropic ได้เผยว่า DeepSeek เนี่ยได้คะแนนต่ำที่สุดเลยครับในการทดสอบความปลอดภัยด้านอาวุธชีวภาพ และเขายังบอกอีกด้วยว่านี่คือโมเดลที่แย่ที่สุดที่เคยทดสอบมาเลย เพราะแทบจะไม่มีมาตรการป้องกันในการสร้างเนื้อหาอันตรายเลยนั่นเอง คิดยังไงกับเรื่องนี้อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันนะครับ